ค่ะ MG Chaiyaphum ยินดีต้อนรับค่ะ ศูนย์ MG Chaiyaphum ซ่อมสีและตัวถังครบวงจร โดยช่างมืออาชีพ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีคลังอะไหล่ที่ไว้รองรับลูกค้าทุกรุ่นทุกสีไปชมกันเลยค่ะ เราก็ถึงที่เก็บอะไหล่ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาชมค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีคลัง MG นะคะที่ใหญ่นะคะ1-2 คลังด้วยกันนะคะ ที่แรกก็คือจะอยู่ที่ชลบุรีมีพื้นที่อยู่ประมาณ 10,000 ตารางเมตร และพื้นที่ที่2นะคะจะอยู่ที่บางนาตราดมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 15,000 ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะเรามีสต็อกทุกรุ่นครบทุกสีที่มีในประเทศไทยค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เราสั่งสินค้าจากโรงงานด้วยระบบเรียลไทม์เราสามารถเช็คสต็อกหรือว่าระยะเวลาในการส่งสินค้า 1-2 วันเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของอะไรอีกแล้วนะคะ เราสามารถมีบริการให้ท่านทันท่วงทีค่ะ เป็นครอบครัว MG กับเรานะคะ บ๊ายบาย